สวัสดีทุกคนก็คลิปนี้พี่ก็จะมาทำราวตากผ้านะของเดิมมันเป็นราวไม้ไผ่ที่พ่อทำไว้เดี๋ยวไปให้ดูแล้วกันว่ามันสภาพเป็นไงแล้วทำไมพี่ต้องทำใหม่นะ นี่พี่ออกแบบไว้เป็นนี้ตอนแรกพี่กะจะทำเป็น3ราวทีนี้คิดไปคิดมามัน เยอะไปพี่ก็เลยจะตัดออกให้มันมีแค่2ตรงกลางนี้ไม่เอา อุปกรณ์ก็จะประมาณนี้ที่พี่ใช้นะ จะใช้วิธีทำที่ง่ายที่สุดนะ เผื่อใครเอาไปทำตามก็ได้ อันนี้เป็นข้อต่อ ไอ้ราวตากผ้าของพี่นี่คือพี่จะใช้เป็นเหล็กแป๊บ เหล็กแป๊บขนาด3หุ่นหรือว่า 3/4 เนี่ย เห็นปะ ไอ้6หุ่นไม่ใช่3หุ่นดิ ขนาด6หุ่นก็หรือว่า 3/4 เนี่ย 3/4 นิ้วนะ อันนี้เป็นข้อต่อนะก็จะใช้เป็น3ทางเขาเรียกว่า3ทางปะ3ทางฉากอันเนี้ยใช้ทั้งหมด1 2 3 4 5 6 7 8อันนะแล้วก็4ทางฉาก4อัน1 2 3แล้วก็4นะ ส่วนเดี๋ยวใครอยากรู้ว่าซื้อที่ไหนยังไงเดี๋ยวพี่จะแปะลิงก์ไว้ให้ โอ้โหเสียงลม ขออภัยด้วยนะเสียงลมอันนี้คือราวตากผ้าเดิมที่พ่อพี่ทำไว้ คือมันสภาพมันจะแบบนี้แล้วอะมันเป็นเห็นปะ มันเป็นลาเป็นอะไรเงี้ยเวลาเราจะเอาผ้าปูอะไรเงี้ยมันพาดนี่ไม่ได้เลยมันดำๆนะแล้วก็มัน ใกล้จะผุแล้วใกล้จะพังหมดแล้วเนี่ย ก็เลยเดี๋ยวจะ ทำแทนอันนี้ มันน่าจะสูงประมาณ180ได้มั้งที่พ่อพี่ทำไว้ กินอะไรอย่างนะ อันนี้เราตัดเสร็จแล้วนะเราจะตัดขนาด410เซนทั้งหมด4เส้นใช่ป่ะแล้วก็190เซนทั้งหมด6เส้นแล้วก็60เซนทั้งหมด6เส้นนะแล้วเดี๋ยวดูตอนประกอบนะเดี๋ยวจะไปบอกอีกทีนึงเหล็กเราใช้ทั้งหมด6เส้น6เส้นแล้วก็จะเหลือ410เซนเนี่ยอยู่ โอเค ตอนนี้เสร็จแล้ว ประมาณนี้เลย ก็สูงนิดนึง แต่ก็เวลาเราเอาผ้าปูอะไรพาดเนี้ย มันก็ไม่ติดดินนะ เดี๋ยวทดสอบให้ดูนะว่ามันแข็งแรงไหมนะ พี่หนักประมาณ 69-70 กิโล เดี๋ยวลองดู นี่นะ
พี่ต่อยใช้เวลาทำแป๊บเดียวเองอะ ชั่วโมงเดียวปะ
ก็ประมาณนี้นะ ส่วนอันเก่าพี่ยังไม่รื้อเพราะว่ามันค่ำแล้ว เดี๋ยวไปรื้อวันหลัง มีอันใหม่แล้ว เดี๋ยวก็ใช้อันใหม่ไป ใช้เวลาทำแป๊บเดียวนะ ออกแบบแล้วก็อยู่ที่เราออกแบบอ่ะ ก็ประมาณนี้แหละวันนี้ ไปละ เจอกันคลิปหน้าหลังจากที่เราทำเสร็จแล้วก็ใช้งานนะ ราวตากผ้าอันเดิมนี่ยังไม่ได้รื้อ เดี๋ยวไว้ค่อยรื้อ ก็อาจจะมีหลายคนถามว่าเฮ้ยทำไมพี่ไม่เอาไอ้เนี่ยไม่เอาไอ้เส้นข้างล่างเนี่ยวางไว้ ข้างบนนี้แทนนะ แบบเหมือนแบบเป็นเสาเฉยๆอะไม่ต้องเป็นอย่างเงี้ย ตั้งใจทำอย่างนี้เพราะว่ามันพื้นที่อะเห็นปะมันเป็นดินเป็นไอ้อย่างเงี้ย เพื่อให้มันวางกับพื้นได้ดี ถ้าเกิดเราไปวางข้างบนใช่ไหมมันก็จะเป็นเสาแหลมๆเงี้ยมันก็จะทิ่มลงไปในดินนะ ก็แล้วแต่นะว่าใครอยากจะออกแบบหรือว่าทำแบบไหน แบบนั้นก็ดีเหมือนกันนะ คือเอาไอ้เส้นเนี้ย ยกขึ้นมาวางผ้าตรงเนี้ยมันก็จะเหมือนพวกเราตากผ้าทั่วไปทำอย่างนั้นก็ได้นะ แต่ว่าพี่ทำอย่างนี้เพราะว่าพี่ใช้แค่เนี้ยพี่ก็พอแล้วไงเนี่ยตากผ้าได้เหลือๆแล้วนะ ว่างๆพี่ต้องรื้อของเดิมออก แล้วก็ ว่าจะตัดต้นอันนี้ทิ้งด้วยเนี่ยต้นเขือพวงเนี่ยว่าจะตัดทิ้ง นี่ไปให้ดู โอ้สมบูรณ์มากต้นขนุน แล้วก็ <laughs> อันนี้ไม่น่าจะรอดแล้วนะเนี่ย ต้นสับปะรดเนี่ยเพราะว่า ปลูกครั้งแรก เจ้าหมอกมันถอนออกไป แล้วก็คุณฤทธิ์ก็มาปลูกใหม่ น่าจะไม่รอดแล้วพี่ว่า มันดื้อมากเลย ตอนนี้ตัวเท่านี้แล้วนะหมอกอะ เผื่อใครถามหานะนี่ตัวเท่านี้หมอก หมอก นะ ไปละนะ